งโชห่วยข้างในเนี่ยก็ยังเพียบอยู่นะพ่อ
อืม
อืมแต่คนก็ยังเข้าแต่เซเว่นเซเว่น อ๋อร้านธรรมดาเขาก็เยอะอยู่นี่นะอู้ร้านส่งเยอะแยะ แต่คนก็ยังธรรมดาเนาะเออเซเว่นกันเนาะ อืม แล้วทำไมมาทางนี้ล่ะคุณ จะมาทำไมจะไปไหน
นี่ก็เฮียนนั่นแม่นติ
ไม่มันก็ต้องอยู่ข้างหลังเราสิ
บ้าไปอยู่
มันอยู่ข้างหลังเราโอ้มี
โอ้มันไกลเซเว่น
เออ มันอยู่ข้างหลังเรา
โอ้ยถนนเส้นนี้เอากูอีกแล้ว
ระวังรถด้วยมองรถก่อน
เอากูอีกแล้วเซเว่น
อ่ะ ปลอดภัย <laughs> ปลอดภัย
ตะกี้เซเว่นอยู่นี่ว่าแม่นติ
ไม่มันก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละตัว ตัวเองจำไม่ได้แล้ว <laughs> หาโทษว่าเซเว่นเขาย้ายที่
ปวดแม่งขอซอยเจ็ด นี่จะมาพูด
เออ
นี่เซเว่น
เซเว่นอยู่ข้างหน้านั่น
จะได้ แล้วแต่บอกทำงาน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงแบบ นี่เป็นซอย ที่นี้เสยเลย
จะกินอะไรร้อนๆก็ซื้อเอา
เราไปกินเนี่ยนั่นของเด็กๆหน่อยๆคนที่นี่นี่ ก็เปลี่ยนไง แก้คือว่า
อันนั้นมันกินอยู่แล้ว ซื้อลูกชงลูกชิ้น อันนี้ร้านขายยา <laughs> เข้าผิด โอเซเว่นอยู่นู่นขอโทษค่ะ อันนี้ร้าน ไม่เซเว่นอยู่นี่ อันนี้ละอันนี้ห้างทอง เอ้า ไหนอ่ะ อ๋อ ทำไม เซเว่นจะต้องมีหมา ทำไมเซเว่นต้องมีหมาเฝ้า นะฉันว่าจะมาซื้ออะไรนะ อืมลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งลูกกลิ้ง อืม ลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งเบบี้ แม่หาสิ่งที่แม่ต้องการไม่เจอ
หน้าหน้าเป็ดเดียวกระเบิดแกวหูน่ะ
เอ้า อะไรเด็กน้อย
หอ หน้าแป๊บเดียวกระเบิด
You need to do that.
เออกินหน้าแป๊บเดียวกระเบิดนิ้วเนี่ย
You need to cat. ถือ ไม่ต้องจิ้มอะไรทั้งสิ้นถ่ายแม่ ถ่ายค่อย
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ